โมนาต่๋มทองเรืองขา้าพราะเจ้าเองมีนามว่าเสียงพผยวเมืองสกลนครมื้อนี้เข้ากระโดนทางมาถึงทองนาลุงทธนีฟาอีกแล้วเพราะว่าเข้าไปเที่ยวมาเงินพอเบิดเข้าสือแม่ำขอเขา่าเพื่อได้จับแตเงินเติมน้ำมันเมาบอไหเข้ามาขอหลายขอจักหนึ่งสองจักหามื่นกับพรา 5, ไม่ตีแต่ว่าตอนนี้ลุงทธนีบ่อยู่เพราะว่าเรานอนหลับเพอท่านตื่น ตอนนี้พวกเด็กกี่โมงเราตื่นสิบโมงจัดหน่อยพ่อแม่เอไม่ตรีแฟนแสนปลาปลิมยังจึงออยู่บ่มีอยู่นะกระแส็นนยังลอยมุดลองในพทีท่าทางน้ำวัดก็แผ่นเสื้อมออมอาลีเระแผ่น แต่ทานมาแม่คือจะเสียขาดนะพ่อแม่แแหลงแกงบ่มีมาเมื่อนี้ฝากน้องพี่สีปังขอให้ดังที่นีดังอย่าลับล่าเน้นโลกอีหลังนันเตือนแต่น้อใยนี้แหละไปน้องมาลำใจเลยนะอย่างคือฟังมันจะเต้าหากคือเขาบอกกันมาตไป ได้ติดต่อกับพ่อไทยเห็นทางใกลบ้านแม่สู้บัดบ้าไกลบ้านแม่แนวโอ้ยมันบาดุเลี่ลวเพราะเด็ดเตรียมควบคุมตั้งแต่ค่อยนอนตุ่มยังเห็นป้อยบัดผู้คล้อยกันเลยเลแ่ยวโตพะของร้านค้าเด้แป็ต้องการขอกำลมาสาธุสัทธาพร สาธุสัทธาเดชสาธุสัทธาพ่อเอาไว้นุ่งฟังฟังเราอย่าเถียงอย่าเงียบเงียบสาธุสัทธาพ่อสาธุสัทธาเดชเมื่อวันเดียวนี่เมื่อจังใดเนี่ยเอามาล้ำให้ฟังมันเงินอเงื้อเอาตรงๆมาดิมาดิลูกเงินเบิดพมือกีดขึ้นเอาขึ้นไปเขาคอมันลงมากเหมืนเงื้เบิดลงมากกับสีม้าเองมาพวกเนี่เอามาล้ำเลยลำพงกับเอามาสากัน โอ๊ยตายมาล้นเงินเบิดบดเงินเด่นน้ำมันเตือนเกลือยงกันได้ลูกเมื่อสาเอาล่ะข้าวกล้วยกูสิเตือนมันเมื่อประหอนมันเมื่อกับประอนเบิดกลางทางกับเขาเงินเบิร์ดง้อกล้วยมันสิแตกตื่นห่วยปล่อยไงมันมาฟังล้ำหมดบ้านเสร็จปล่อยต้อนก็ปล่อยแปดขนั้นเลยมันจ่ายมาฟังล้ำกันเอาเพราะบ้านเงินเบิดเงินเบไดร่าสีมัน ล่ำขอเขาก็ได้ไปขายเขาเอาเงินแต่น้ำตายตายตายฟังร่ำฟังล่ำเีงฟังล่ำกันเอาสิสิล้อมฟังเบิ่งคันล่ำดีสิเอาเขาให้จะพูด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 ขันล่ำดีสิเอาเขาให้พร้อมเอาพอมีเดียวเดียวเดียวสิล่ำเรื่องอย่างนี้เหรอเมื่อนี่สิล่ำเรื่องญาจิมปิ้งญาจิมปิงแมนอันนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าล่ำบ่มวล ล่ำเรืองอยังเกาะงากินปิงถ้าเกิดล่ำบะมวนมาล่ำสิถสตีนครับมาสิกินตีนกาสั่นเปลี่ยนเรื่องไม่ใช่น่ะเรื่องอยังบานเนี่ยเอาเรื่ององค์บากองค์บากมันจังนีเรื่องมีเล่ากันเลยเพื่อเด็กจีเขาจบภาพรถเอออ้งบาค์บากนี่ยมาสิสร้างกูอยู่ไหนอยู่วันขุ่นต่ว่ามาสิบอหองว่าสร้างกูอยู่ใส่ได้ปะฟังไหประตูทางออกอยู่ใส่เห็นล่ำกันเนี่ยลุงฟังฟังล่ำกันหันล่ำบะมวนคอยเตะแบบนี้รถเกี่ยวกรนชาแต่อยเตะข่อย สิล่ำบันเหาะจังไดกับสิล่ำให้ได้ครับโอ้ยมันกับสิได้ฟังตัวแนวนี่บังคับกันผมฟังอะไรไปนี่เอาเอาสิปังเอาเห็นบอกว่าถ้าสินเต้เบิังเลสุดกิดฟอมอมมันไม่ดีเออโอ้ยจะเป็นพร้อมอันนี้กับกูมันเออเอาเริ่มก่อนเลยเป็นกล้วยเริ่มเป็นกล้วยไถจิัดมือแล้วมื่อยแล้วมาเรื่องเดือดกูมันแทนสักระบัเอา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 ไม่ตริปเพนส์เนปาร์ตี ออยู่กระแสฝนยังลอยหมุดกองที่พังน้ำอ่ำหอดปิ่งไปไกลหอดปิ่งไปนี่บม่ไปเรื่องปิ่งอะไรนี่เรื่องหยังนี่เรื่องนี่แม่ย่าเราบอเดลลูกสะพ้ายเป็นกันเถย์เนี่ยโอ้ยเรื่องอะไมบางกี้เรื่องอยากล้ำเรื่องหยังกับสีล้ำลวดฟังเรื่องผมก่อนสรุปแล้วเรื่องหยังก่อเรื่องแม่ย่าเราบอเดลลูกสะพ้ายเป็นกันเถย์กวยเออเอาไปฟองเสียง หัรเส้นเือกี้นี่บัเส้หรอัดแถวเจ้ชอครเน้ำบออบองแพงเส้ออุมหอมอาลีเอแพงยานแต่ผ่านมาเมอรับรับรับเป็นมาหนิรับเป็นมาลนิรับโดนเยเอาสิซักสอนซักไปมาหันมาปั่นอี่ละมั้ง